วันแม่ที่จะถึงนี้นะครับ ใครที่ยังไม่มีโปรแกรมที่จะพาคุณแม่ไปไหน หรือจะไปท่องเที่ยวไปไหนกับครอบครัวนะครับ วันนี้ผมชวนไปนั่งรถเล่นดีกว่านะครับ เพื่อที่จะไปชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติด้วยรักแห่งแผ่นดิน With Love for the Nation นะครับ ณ บริเวณถนนราชดำเนินกลางนะครับ ตั้งแต่สะพานผ่านฟ้าลีลาศนะครับ ไปจนถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ซึ่งเขามีการจัดงานแบ่งออกเป็น ห้า โซนด้วยกันนะครับ ได้แก่โซนที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นโซนจัดกิจกรรมณนิทัศน์รัตนโกสินทร์นะครับ โดยการจัดนิทรรศการนะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบของ Live Exhibition โซนที่สองนั้นจะเป็นการจัดกิจกรรมสาธิตและการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์นะครับ โซนที่สามเป็นการจัดกิจกรรมณหอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนิน โดยการนำเอาเสนอเรื่องราวชีวิตของคนไทยที่น้อมนำพระราชดำริมาปรับใช้เพื่อที่จะให้ชีวิตมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น รวมถึงแสดงศิลปวัฒนธรรมของภาคต่างๆอีกต่างหากด้วยครับ ส่วนโซนที่สี่นั้นจะเป็นโซนจัดกิจกรรมที่บริเวณป้อมมหากาฬนะครับ โดยจัดการเปิดพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเด็กและเยาวชนก็คือเป็น free space เลยนะครับ ให้แสดงความสามารถและผลงานที่มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมในด้านต่างๆ โซนที่ห้าเป็นการจัดกิจกรรมณบริเวณป้อมมหากาฬและตลอดแนวคลององอ่าง โดยการจัดการออกร้านเลิศลิ้มชิมรสนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มจากร้านที่มีชื่อเสียงจากทุกเขตของกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับ ซึ่งประชาชนเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเข้าสักการะสถานที่สำคัญตลอดเส้นทางได้ รวมถึงร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะครับ ภายในวัดเทพธิดาราม และก็วัดราชนัดดารามได้อีกต่างหากด้วยทั้งนี้นะครับทางกทมเองก็ได้มีการจัดรถบัสเปิดประทุน สอง ชั้น หรือที่เขาเรียกว่า Double Decker นะครับเป็น สอง คันด้วยกันนะครับให้บริการรับส่งประชาชนในวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้นะครับเวลาตั้งแต่ แปดโมงครึ่งจนถึง สามทุ่มเลยทีเดียว ซึ่งจุดรับส่งก็จะมี สอง จุดด้วยกันก็คือหน้ากองสลากเก่าและหน้าลานพระพรามหาเจษฎาบดินทร์นะครับลองดูแล้วกันนะครับว่าสัปดาห์นี้ถ้าคุณมีเวลาก็ลองพาคุณแม่และครอบครัวเนี่ยไปร่วมกิจกรรมวันแม่กันนะครับจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมครับ ถ้าชื่นชอบข้อมูลสาระดีๆนะครับในเรื่องของความยั่งยืนและสิ่งแวดล้อม อย่าลืมช่วยกันกดหัวใจและกด follow รายการเราด้วยนะครับ